สตาร์ทติดง่ายมาก นี่ ตั้งแต่ได้เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนสะพายหลังแบบสี่จังหวะนี้มานะครับ งานตัดหญ้ากลายเป็นเรื่องสนุกไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่หนักนะครับ เครื่องทุกอย่างนะน้ำหนักไปอยู่ข้างหลังนะฮะมีแท่นให้เราสะพายแบบนุ่มๆสบายๆอย่างนี้นะครับผมเป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวา ถ้าคุณถนัดซ้ายก็หมุนมาทางนี้ ถนัดขวานะครับ ก็หมุนกลับมาคืนแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับสตาร์ทติดง่ายมาก นี่ แล้วเครื่องแน่นโคตรแรงนะฮะลุยงานได้ยาวๆเลย
บอกได้เลยว่าเครื่องโคตรแรง เครื่อง สี่ จังหวะไม่ต้องผสมน้ำมันตัดหญ้าได้ทั้งวัน แต่เหนื่อยน้อยกว่าเครื่องตัดหญ้าทั่วไปแน่นอนครับ
การตัดหญ้ามันมากๆจากเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับผมโอ้โหยืดหยุ่นสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกการกดการเวียงซ้ายเวียงขวา การคว่ำหน้าคว่ำหลังแบบนี้ได้หมดเลยนะครับทำให้การตัดหญ้าเนี่ยได้งานเยอะแล้วก็เหนื่อยน้อยนะครับผมแล้วหัวของเขาเนี่ยเป็น ยี่สิบแปดมิลเก้าฟัน สามารถเปลี่ยนหัวได้เป็นอย่างอื่นได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวพรวนดิน หัวสูบน้ำ เลื่อยโซ่ กรรไกรเล็มกิ่งไม้นะครับใช้ได้หมดนะครับผมเนาะราคาถูกนะครับผมเสียอย่างเดียวคือตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือเนี่ยหมดบ่อยมากนะใครเห็นตะกร้าสีเหลืองลอยๆตุ๊บปองตุ๊บปองตัวนี้รีบกดสั่งให้ไวเพราะว่าหมดบ่อยนะครับผมเนาะใครสนใจจัดไปเลยนะครับ